ฮัลโหลสวัสดีครับ
จอดก่อนค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมทุกคนนะครับผมตอนนี้ กำลังจะพากันออกมาอัน แม่สากำลังจะพาไปดูกองถ่ายผลปรากฏว่าอันทีมงานอยู่ที่บ้านป้าถอนไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้มีดาราหลายท่านนะครับพี่อุ๊บพี่กิ้งนวรัตน์นะครับแล้วก็มี
จอดข้างหลังนี่แหละ
หลายท่านนะครับวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีด้วยมีพี่มิลานะครับฝากคอลลาเจนแล้วก็กาแฟนะครับมา ให้
สวัสดีค่ะ
พี่อุ๊บแล้วก็ครูชาไทยคนละหนึ่งชุดนะครับ แต่วันนี้บุมก็จะลงไป มอบให้เนาะนะครับผม
ลืมเม็ดในบ้านเนาะ
โอเคพี่น้อง อันนี้มารถแม่สานะครับขี่มาสนิทกับขี่มาเปลี่ยนเท้ากันได
อ๋อจะไปทางหน้าเนาะ
เดี๋ยวผมขอไปจอดท่าน
เนี่ยไปกินเขากันเนาะ
ไปหาเพื่อนก่อน
แมนแต่มาไปหาแล้วก็มากินเขา นะครับโอเคเดี๋ยว ผมจะเอาลงไปให้นะครับพี่อุ๊บนะครับ สวัสดีนะครับ แม่สิตางสวัสดีครับ
เราอยากเจอแม่น้องชมพู่
โอ้โห อ๋อ แม่สิตังก็มานะครับแล้วก็ทีมงานกองถ่ายมาเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ นะครับ อะไรพี่อุ๊บผู้ใส่ โอเค นะครับ ทีมงานกองถ่ายมาเยอะเลยนะครับแม่สิตังก็มานะครับ
แต่พอเจอสัมภาษณ์
สวัสดีค่ะ
อยากเจอ
ครับ
อยากเจอเนี่ยชื่อแม่สาใช่ไหม เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมากนะคือตัวแม่เองเนี่ยแม่ว่าแม่เก่งแล้วนะที่คนชม
ครับ
แต่ฉันจะบอกให้
ครับ
ถ้าจะมาดูผู้หญิงแกร่งนี่เลยค่ะ
ครับ
ฉันแทบกระอักตอนดูข่าวแรกๆไม่รู้รายละเอียดหรอก แต่
ถ้าดูข่าวทุกวันจะรู้เลยว่า
แต่ถ้าเขาสัมภาษณ์เนี่ยฉันจะดูนะ
ครับ
เราไม่รู้จักกันหรอกแต่เรา ก็ไม่นึกได้ จะมีคิวงานที่นี่
เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่แม่สิตังมาเจอแม่น้องชมพู่วันนี้
อ๋อครั้งแรกคือเราก็ตามหน้าข่าวไง หน้าข่าวเราดูคลิปที่เขาสัมภาษณ์บ่อย
ครับ
ผู้หญิงคนนี้เก่งสุด
ครับ
ฉันดูเลยฉันยังแบบน้ำตาไหลทุกครั้งเลย
ครับ
ไม่ได้
พี่อุ๊บสวัสดีครับ คุณชาไทยสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะพี่อุ๊บ
ไม่ได้คุยถ่ายหนังนะ
พูดจา
สบายดีคุณชาไทย มีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ พี่มิลาเดี๋ยวให้ครูชาไทยรับมอบแทนก็ได้
เป็นของพี่อุ๊บหนึ่งชุดนะคะแล้วก็ของพี่ชาไทยหนึ่งชุดของ
เป็นคอลลาเจนแบรนด์ของพี่เอง ครับเขาเป็นคอลลาเจนบูมครับ พี่มิราฝากมาครับพี่อุ๊บครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอให้เฮงรวยๆปังๆนะครับ
ครับ
ปีนี้สุดยอดมากโอ้ยขอบคุณมากที่จะใช้อย่างดีเลยครับ
ครับขอบคุณครับนะครับป้าถอนสวัสดีครับ
แจวอยู่ในรถเดี๋ยวเอามาให้
เดี๋ยวเอาแจวมาให้ป้าถอน
ว่าสิประมาฮอดจะเธอคุณอุ๊บถามหา
อ๋อ มาครับ นี่นะครับนี่คือบริเวณกองถ่ายนะครับ บริเวณหน้าบ้านป้าถอนนะครับ มีทีมงานเยอะแยะมากมายแล้วก็มีพี่จิ๊กนวรัตน์ก็มานะครับ พี่จิ๊กสวัสดีครับจิ๊กสวัสดีครับ พี่จิ๊กนวรัตน์นะครับ
นี่ผัวแม่
เดี๋ยวนะ
ไหนอ่ะ
เออพี่ฝากมาครับ
หาลุงพลดีกว่า มันอยู่หน้าบ้านมันไม่ยอม
พี่อุ๊บมา
ใช่
มาเร็วๆค่ะเข้ากล้องเลยเอาหนึ่งสอง
มันจะมีกฎตรงภาพคนนะ
เอาหนึ่งสองสาม
นะครับ นี่คือบริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆบ้านนะครับ อันนี้ยายแดงก็มานะครับ โอ้มีนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้ บริเวณหน้าบ้านนะครับ นี่ วันนี้ก็มีการถ่ายละครกกอกเดอะซีรีส์นะครับ วันนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ขอบพระคุณพี่มิลานะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ